สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเผยนาทีระทึกน็อตปริศนาหล่นใส่กระจกรถยังดีมีสติหวิดพาคว่ำเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเก้า มีนาคมนางสาวกัญญารัตน์รัตน์ประเสริฐเจ้าของรถเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์หลังจากขับรถอยู่ดีๆกลับถูกน็อตปริศนาตกลงมากระแทกกระจกแตกจนเกือบประสบอุบัติเหตุนางสาวกัญญารัตน์กล่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจากที่ตนขับรถไปส่งลูกชายและกำลังขับรถกลับเพื่อไปทำงานตามปกติขณะนั้นใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนีประมาณกิโลเมตรที่ เก้าสิบแปด ก็มีวัตถุคล้ายหินสีน้ำตาลตกใส่บริเวณกระจกด้านหน้ารถตนรู้สึกตกใจมากทำอะไรก็ไม่ถูกจึงได้หักพวงมาลัยชิดถนนเลนซ้ายทันทีจากนั้นก็ลงมาเช็คสภาพกระจกหน้ารถพบว่ามีรอยแตกขณะนั้นยังไม่พบวัตถุสิ่งแรกที่เข้าใจว่าเป็นหินสีน้ำตาลหลังจากนั้นก็กลับมาย้อนดูกล้องหน้ารถก็รู้ว่าเป็นน็อตขนาดเท่าหัวแม่มือซึ่งไม่ทราบว่าทิศทางของน็อตที่ตกลงมาใส่นั้นมาจากไหนเพราะจากการสังเกตบริเวณดังกล่าวตนก็ไม่เห็นว่ามีการก่อสร้างหรือทำทางอะไรรวมไปถึงไม่มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งมาใกล้ๆด้วยตนจึงไม่ทราบที่มาของน็อตว่ามาจากไหนและไม่รู้ว่าจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครตนจึงได้เรียกประกันมาดูที่ความเสียหายของรถคันดังกล่าวก็มีกระจกบานหน้าที่ต้องเปลี่ยนทั้งแผ่นซึ่งตอนนี้ก็ได้ส่งเรื่องให้กับประกันเป็นคนดำเนินการแล้วพอเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก็ยอมรับว่ายังคงกลัวและตกใจอยู่จะพยายามไม่ขับรถเร็วและระมัดระวังให้มากขึ้นเพราะปกติจะใช้รถคันดังกล่าวเป็นประจำจะมีลูกนั่งไปด้วยครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีลูกนั่งมาด้วยและโชคดีที่เหตุการณ์นี้น็อตไม่ทะลุกระจกเข้ามาทำให้ตนได้รับบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นตนอยากจะแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับกลุ่มคนที่ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพต้องระมัดระวังและจะแชร์ว่าจุดดังกล่าวก็มีความไม่ปลอดภัยและฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าหากมีการก่อสร้างทำถนนหรือมีเหตุปัจจัยอื่นๆอยากให้ติดป้ายหรือกั้นทางให้ประชาชนมีจุดสังเกตได้ชัดเจนและคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ